ตัวตลกผู้ซึ่งน่าหวาดกลัวของเหล่ารัฐบาลและสำนักงานนักสืบ ตัวเขานั้นมีพลังที่แข็งแกร่งและยากที่จะมีใครต่อกรได้ หนึ่งในผู้ที่สร้างแผนการห้าลางสิ้นเทวา ตัวเขานั้นเกิดมาเพื่อพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเขามีอิสระอย่างแท้จริง นิโคไลโกกอน เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆและเหล่าสำนักงานนักสืบกับพอร์ตมาเฟียกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสรุปเรื่องราวของตัวละครกันอีกเช่นเคย และเนื้อหาหลังจากนี้นั้นนะครับจะมีการ spoil เนื้อเรื่องในอนิเมะหลายส่วน ใครที่กลัวโดน spoil เนี่ยก็สามารถปิดคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ซีเรียสก็เชิญมารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ นิโคไลจะปรากฏตัวครั้งแรกในอนิเมะตอนที่ 5 ในซีซั่น 4 นะครับ โดยเขาได้เข้ามาชิงตัวมุชิทาโร่ผู้มีพลังความสามารถในการลบล้างหลักฐานได้เข้าเรือนจำ จากนั้นเขาก็ได้ปลอมตัวเป็นเลขาของอาจารย์โทนัน และได้เข้าจับกุมตัวของอาจารย์โทนัน หัวหน้ารัฐบาลซึ่งอยู่ฝ่ายกระทรวงยุติธรรมไว้เป็นตัวประกัน โดยการชิงตัวในครั้งนี้นั้นนะครับก็เป็นหนึ่งในแผนการของ5ลางสิ้นเทวาเช่นกัน แล้วก็ได้จับลูกน้องจำนวนหนึ่งของอาจารย์โทนันไว้เป็นตัวประกันอีกด้วย จากนั้นเขาก็ได้ประกาศให้สำนักงานนักสืบและรัฐบาลได้รับรู้ว่า หากสำนักงานนักสืบไม่รีบเข้ามาช่วยตัวประกันเรือที่ติดอยู่บนตัวเชลยมันจะทำงานตอน6 โมงเย็นแต่ถ้าหากมีหน่วยงานอื่นเข้ามาช่วยเหลือตัวประกันเรือนี้นั้นนะครับมันจะทำงานทันที ไม่นานอาซาชิก็ได้บุกเข้าไปยังฐานใต้ดินที่นิโคไลจับอาจารย์โทนันไว้เป็นตัวประกัน แต่นิโคไลก็ได้เข้ามาขัดขวางอาซาชิไว้ โดยเป็นการต่อสู้เพียงเล็กน้อยอะนะ แต่ก็เป็นชัยชนะของนิโคไลอะนะครับ เพราะเนื่องจากพลังพิเศษของเขานั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมากจึงทำให้อาซาชินั้นนะครับพลาดท่าและติดอยู่ที่นั่นในที่สุด ไม่นานพวกสำนักงานนักสืบก็ได้พากันมาช่วยเหลือตัวประกันยันที่เกิดเหตุ แต่เมื่อพวกเขากำลังที่จะพังประตูเข้าไปกลับกลายเป็นพวกเขาซะเองที่กลายเป็นคนร้าย เพราะว่านิโคไลนั้นนะครับได้ใช้พลังวรรณกรรมว่างเปล่าเข้าเล่นงานสำนักงานนักสืบ โดยเป็นพลังที่สามารถเปลี่ยนทุกสิ่งให้กลายเป็นจริงได้ขอแค่เพียงเขียนอะไรบางอย่างลงไปในหน้ากระดาษ แต่มีข้อแม้ว่าสิ่งที่เขียนนั้นนะครับจะต้องเขียนให้มีความสอดคล้องกันแบบนิทาน นั่นจึงทำให้สำนักงานนักสืบนะครับตกเป็นคนร้ายในคดีนี้อย่างไร้เงื่อนไข ตามแผนการที่เขาและพรรคพวกได้เตรียมการไว้ ต่อมาเขาได้เข้าช่วยเหลือซิกมาที่ถูกบาทหลวงนาธาเนียลไล่ต้อน จนล่วงหล่นลงมาจากคาสิโนลอยฟ้า และได้ไหว้วานให้ซิกมานั้นนะครับช่วยใช้พลังพิเศษของเขาในการหาข้อมูลว่าพลังพิเศษที่แท้จริงของฟิโอดอร์นั้นคืออะไรกันแน่เพราะตัวตลกนิโคไลนั้นนะครับอยากที่จะปลิดชีพฟิโอดอร์ลงนั่นเอง ในเวลาต่อมาเขาก็ได้เข้าชิงตัวดาไซและฟิโอดอร์มาได้อย่างง่ายดายจากเรือนจำคุมขังเมอร์โซนะครับและเขาก็ได้ให้ทั้งสองคนนั้นนะครับเล่นเกมแห่งความตาย โดยกติกานั้นมี 2 อย่าง นั่นคือทั้งสองฝ่ายฉีดยาพิษที่จะมีผลในอีก 30 นาทีให้หลัง หากไม่ฉีดยาถอนพิษทั้งสองก็จะตายลงนั่นเอง แต่นิโคไลนั้นนะครับได้เตรียมยาถอนพิษไว้สำหรับ 1 คน เพราะงั้นคนที่จะรอดจากเกมนี้นั้นนะครับจะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น และข้อ 2 นั่นก็คือให้ทั้งสองคนนะครับใช้มันสมองในการแหกคุกนี้ออกไปให้ได้ ก่อนที่ยาพิษนะครับจะออกฤทธิ์ ใครที่สามารถหาทางหนีได้ก่อน คนนั้นก็จะได้ยาถอนพิษไปในที่สุด แต่สุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นทางฝั่งของดาไซที่สามารถกลับมากุมความได้เปรียบ และเอาชนะฟิโอดอร์ลงได้อย่างน่าเหลือเชื่อ หลังการตายของฟิโอดอร์นะครับนิโคไลก็ดูเศร้าใจเป็นอย่างมาก เพราะฟิโอดอร์เปรียบเสมือนเพื่อนรักของเขาเพียงคนเดียว ที่เข้าใจตัวตนของเขาอย่างถ่องแท้ แต่ที่เขาอยากจะสังหารฟีโอดอร์นั่นก็เพราะอยากจะถูกปลดปล่อยจากสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์และความรู้สึก และอยากแสดงให้โลกรู้นะครับว่าตัวเขานั้นมีอิสระ โดยนี้ก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดของนิโคไลโกกอนตั้งแต่ซีซั่นที่ 4 ถึงซีซั่นที่ 5 นะครับ เรียกได้ว่าบทบาทของเขานะครับค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว และเรานั้นก็ยังไม่ได้เห็นเขาโชว์อะไรมากมายสักเท่าไหร่ แต่ที่ดูๆแล้วก็คือเขาแข็งแกร่งอย่างแน่นอน ต่อมาเรามาดูในส่วนของความสามารถของเขากันครับ ความสามารถของเขามีชื่อว่าไกโตะ โดยมันจะแสดงพลังภายใต้เสื้อโค้ทที่เขาสวมใส่อยู่คล้ายพลังพิเศษของอาคุตังาวะนะครับ แต่ของนิโคไลนั้นนะครับจะเป็นการเชื่อมต่อเสื้อโค้ทของเขากับมิติอื่นๆได้ เมื่อเขานำสิ่งของหรือมือเข้าไปในเสื้อโค้ทที่เขาสวมใส่อยู่ ซึ่งมีระยะในการวาร์ปอยู่ที่ 30 เมตรเลยทีเดียว เช่นการนำเสื้อโค้ทมาห่อตัวเพื่อ teleport ตัวเองไปยังที่ที่ต้องการภายใน 30 เมตร หรือหยิบยกปืนเข้าไปในเสื้อโค้ทเพื่อลอบโจมตีศัตรูรอบด้านมันก็ทำได้เช่นกัน หรือแม้กระทั่งนำสิ่งของขนาดใหญ่เช่นเสาไฟฟ้ากักเก็บไว้ในเสื้อโค้ทและนำมันออกมาโจมตีคู่ต่อสู้ในเวลาคับขันมันก็ทำได้เช่นกัน ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่แน่ชัดเลยนะครับว่ามันสามารถกักเก็บสิ่งของขนาดใหญ่ หรือมีความเยอะได้มากสุดแค่ไหน นอกจากความสามารถข้างต้นที่กล่าวมา ไม่เพียงแต่มันจะนำสิ่งของออกมาจากเสื้อโค้ทได้ พลังพิเศษนี้นั้นนะครับมันยังสามารถหยิบหรือคว้าอะไรก็ได้เข้าไปในเสื้อโค้ทได้อีกด้วย สังเกตได้จากตอนที่เขานั้นนะครับใช้พลังเพื่อดึงขาของอาซาชิเข้าไปในมิติเสื้อโค้ททำให้อาซาชินั้นนะครับมันถูกตัดขาออกไปเลยล่ะครับ และมันยังสามารถคืนขาให้กับอาซาชิได้อีก เรียกได้ว่าพลังพิเศษของเขานั้นโคตรจะสารพัดประโยชน์เลยจริงๆ และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เห็นจุดอ่อนของเจ้าตัวเลยนะครับ เนื่องจากบทบาทของเขาที่มีน้อยนิดซะเหลือเกิน แล้วก็ยังไม่เห็นเจ้าตัวเอาจริงเลยด้วยซ้ำทางด้านนิสัย นิโคไลเป็นชายที่ชื่นชอบการตั้งคำถามเป็นอย่างมาก และส่วนใหญ่คำถามที่ถามนั้น เจ้าตัวก็มักที่จะตอบเองเออเองอยู่เสมอ ตอบก่อนที่คนที่โดนถามจะได้ตอบซะอีก และเป็นคนที่มี energy เหลือล้นเป็นอย่างมาก เขาชื่นชอบในการเปิดตัวแบบนักมายากลเป็นที่สุดทำให้มันดูว้าวในสายตาของศัตรูนะ โดยนิโคไลเป็นชายเลือดเย็นที่ฆ่าผู้คนแล้วไม่รู้สึกผิดบาปอะไรเลย สังเกตได้จากตอนที่อาซาชิได้ถามเขาว่าเขาฆ่าคนไปเพื่ออะไร โดยนิโคไลก็ได้ตอบกลับว่ามันสนุก นอกจากนี้เขายังชอบพูดเกี่ยวกับเรื่องอิสระเสรีมากอีกด้วย เหมือนว่าตัวเขานั้นนะครับจะชอบนกที่ดูโบยบินได้อย่างอิสระอะไรเทือกนั้นนะครับ ลึกๆแล้วก็มีอีกหลายสิ่งที่ทางอนิเมะยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลออกมา ทั้งอดีตของเขานิสัยลึกๆของเขาที่มีอยู่ ซึ่งตัวตนของเขานั้นนะครับยังคงเป็นปริศนาอยู่นะ และจะไม่มีใครสามารถเดาความคิดของเขาได้เลยแม้แต่นิดเดียว เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวตลกเดี๋ยวจริงจังทำให้ผู้คนที่อยู่ตรงหน้าต่างสับสนไปตามๆกัน ว่าสรุปเอ็งจะเอายังไงกันแน่วะ นิโคไลเกิดในวันที่ 1 เมษายนสูง 184 เซนติเมตรและหนัก 68 กิโลกรัม มีอายุ 26 ปีและมีกรุ๊ปเลือด B สิ่งที่ชอบนะครับเขาชอบมายากลเป็นอย่างมาก ชอบการตั้งคำถาม สิ่งที่เกลียดนะครับเขาเกลียดความคิดที่ดูเหมือนถูกกักขัง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของนิโคไลโกกอนตัวตลกที่สุดแสนจะโหดเหี้ยม หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ และแฟนๆชาวคณะประพันธกรจรจัดที่ผ่านทางมาเห็นคลิปนี้ ก็สามารถมาแสดงความคิดเห็น พูดคุยและแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับ และถึงแม้ว่าตัวผมจะอ่อนซ้อม แต่จะพยายามพัฒนาคลิปต่อๆไปให้ออกมาดียิ่งขึ้น ขอบคุณที่รับชมจนจบสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ